พี่น้องมากินข้าวเด้อพี่น้องนี่
เสาไฟในเสาอีนายไม่นิ่งบ่
เนาะ แล้วน้าต่ายไปไหนล่ะอ้าว
เสาเฮือนค่อย
เอามาตั้งออกมาอีกบ่
ต่อข้างหลัง
ฮะ
ต่อข้างหลัง
เออ
เอ๊ะมันคุ้มห้องน้ำไปเลยนะ
จ้าแมน
อันได้ครับหลังข้างหลังข้างพุ่นบ่
ห้องน้ำนั่นกะ
มองเดือดกันว่างเลย
ที่นี่นะฮะเขากินแตงโมกันเป็นลูก ไม่ต้องผ่า
เปลือกอะพี่แอน
ใช้ช้อนเจาะ
โอ
ไม่นะ
ส
้
ธรรมดานะผ่าครึ่งแล้วก็เอาช้อนเจาะกินใครกินมันเลย
มัยเด็ก อ่ะ เดี๋ยวเรามาคิดถึงตอนสมัยเด็กๆ
แต่บ้านผมทุบกินเลย
ทุบเลยใช่ไหม
ใครเคยกินแตงโมแบบนี้บ้าง
แบบไหน
เจาะเป็นรูเป็นรูใช่ไหม
แอนแน่
เอาพี่แอน sample
อะไรฮะ
มากินแล้ว
นี่นะอ้าวเฮ้ย นี่นะคะใครเคยกินแตงโมสมัยแต่ก่อนบ้าง นี่นะคะ นี่ นี่หมอกแม่พี่น้อง เรียบร้อย
แซ่บ
แล้วเมื่อไหร่มันจะหมดแล้วพี่แอน ลูกหนึ่ง
โอ้เขาเจาะปุ๊บแล้วก็ทุบเลยค่ะ
สาธิต
ฮะ
ทุบดิ
พักเที่ยงกินข้าว
one two three one
โอ้โห
เขาทำได้จริงๆด้วยนะ
two three one two
เอ้า
three
แตกเลย
one
อย่าเฮ็ดมันมุน นะเอ็น
two three
เอาพอละพอ ละ
one two three
พอ เอาช้อนเจาะกินทีนี้น่ะ
นี่สมัยเราไม่มีมีด
นั่นแหละ
นี่ค่ะทำไมต้องเจาะกินเพราะว่าคอยสิกินกับแตงโม
เพื่อจะได้ลูกหนึ่งนี่เจ็บมือไปหลายทีเลย
นี่คิดถึงแม่เลยนี่จริงแม่กินอย่างนี้นะอยู่ที่สวนอ่ะ
ดูที่สวนนะทุบอย่างนี้แหละแล้วก็กินเลย
มีแตงโมแล้วก็มีน้ำพริก แม่มาแม่ มา
ชอบเฮาอิ่มเพิ่นยังไม่ทันหนังอยู่
โอ้ยคือจะดอกเอาก็กินเถอะ ค่อยกินเห็ดดิน
นี่ค่ะกินแตงโม ช่างพงไม่ห่างน้องสาวเลยนะ <laughs> เอาอีกแล้ว
เป็นประเด็นแล้ว
อร่อย
ตูมตามมันไปหาหมอมามันหายหรือเปล่า
ยังปวดอยู่
เฮ้ยน้ำแมงเนี่ย
มาเยอะจะกินข้าวเด้อ
น้ำแตงโมลูก น้ำแตงโมพี่แอนนั่นแหละ
ไปเตรียมแซ่บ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 กินข้าวพี่ทิ
เอาเพื่อน เปียกแล้ว
พี่พรทิวาพี่โกโก้มา กินข้าวเด้อพี่มา
ไอเด้เธอนะตาแกงมาให้นายเธอหนึ่ง นางยาย
จะด้วยจะด้วย
จะไรกับรัง
เอายายก็บอกเป็นเสย
มาเด้อสบายสบาย
จะด้วยแกบางให้ตีนตัวได้
อ๋อบัด
จะด้วยจะด้วย
สุดแซ่บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว
สั่งเนาะ
สวัสดีค่ะน้องแอนครูขอ
ปูค่อยซ่อนเมื่อวานนี้หาเหี้ยเบิด
ID ไลน์ด้วยค่ะ
อ๋อมันไตออก
ไก่มันออกจากท้องเด้
0863864195 ค่ะ
อืม
ค่อยก็ลืมเบิ่งมัวเมาแต่เมื่อย
0863864195 ค่ะ โฆษณานานมากขอบพระคุณมากค่ะ0863864195
กระดูกมาใส่ไก่หน่อย
ค่ะ
อย่าทิ้งออกไปเด้อ
นะคะ ID Line แอน
ยาย
จางเนี่ยเอาอันนั้นมาใส่
Channel นะคะครูดอยค่ะ
ค่อยกินเค็มเลย
บอก
ค่ะ
ไปไม่ได้ลูกอ่ะ
เอาตีนมันมาสองผัวเมียนี่มันต้องกินตีนเดี๋ยวมันจะไปเคลียร์เอาผัวชาวบ้าน
อืม
เอา
ยาย
เอายาย
ยายชอบเคลียร์ผัวชาวบ้านแต่ก็เคลียร์ไม่ได้สักที
เอาบ้านหนูนะเขาว่ากินตีนไก่แล้วจะขยันเลย
แม่บอก
ประเด็กขวด
อืม
เออประเดะนู่เฮา
จริง
อืม
อะนะ ที่เบี้ยเสื้อแกะ
มันได้สองขวด
เขากระดาษทิชชู่นะ
เออมาโลด
ยายบอก ความเชื่อแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
เออ
แม่บอก
กินเบื่อนำเด้อจ้ามาเด้อ
แม่บอ
แอน
มาเด้อแซ่บ
บ้านหนูน่ะ ถ้ากินตีนไก่กินแล้วจะขยัน
แม่ อีหยังนี่
เล่นอะไรนะเล่นอะไรนะ
โอ้เล่นอะไรเนี่ยแม่ แซวเล่นแซวเล่น เช็ดปากเช็ดปากส่งไปเนี่ย นะน้ำปึ๊บก็
อืม แม่หมดคือเดียว ทุกเจ้าเพิ่นมักตำมะฮุ่งเนาะ
โอ้ยตำหุ้งให้เขากินนะ
ทำอีกจะบิ
พ่อมาจัก
จากว่าเต็มกระมัง
ตองโคกง่ายหนึ่งเป็นตำ
โฆษณานานจริงๆ พี่กำปอนปักหมุดตอนนี้ไม่ว่างค่ะถ่ายคลิปอยู่
อืมแซ่บ อืมแซ่บ อืมแซ่บ
แซ่บๆมาเลย
แซ่บดีตอนไปทำพอมันเบิด
ต้องปีกายเนี่ยตำสองโคกก็มีหมดเลย
พี่น้อง
แม่จะบอกลูก
อืม
มีแตงโมน้ำ
อ่อนปีเนี่ย
ใจคนตัวบอก
ขออัดคลิปแป๊บหนึ่ง5 นาที อร่อยมากเลย กินข้าวไปด้วยกินอย่างนี้ไปด้วย
เอาได้
กินแตงโมไปด้วย ใจเย็นเดี๋ยวติดคออ่ะเขาบอกเดี๋ยวติดคอเด้อ
อุ้ย
ทำหูมันแซ่บนะว่ามันเบิด
จากกันไม่ได้ชิมเลย
ยังอยู่
เนาะก้าวชิมคำเดียวเนาะ
ครับที่ยังครับ
ตั้งเอาถ้วยไหมบอก
ชิมส้มตำนะ
มันแซ่บทำสีแดง
หมากัดอย่ากัดต่อ เขาบอก
มากัดอย่ากัดต่อ
มีสาหร่าย
หมากัด
0863864195ค่ะครูดอย
มันกัดคนเดียวมัน
แอนลูกสาวเป็นไรถึงเลิกรำ
หมากัดอย่ากัดตอบตบเลย
อ๋อไม่ได้เป็นไรค่ะยังรำอยู่
อือหือนัวคำอ่ะ
โน่แบบนี้ กากับบอลกินหลายๆเด้อมีแต่แห้งดำหน้าเด้อ
เอ้า โอ้ยมันได้ลงลำดำหน้าก็บ่เป็นอันนี้นะ
กาดำไม่เป็นปะกาว
ฮะ
ผมมาดำผมเป็น
เฮ้ยหนูไปทดลองมาแล้ว
แม่
อืม
หาแม่ผู้ใหญ่
ดี
แม่ครูดอยสวัสดีแม่
แต่ก่อนเราไปเนาะ
คุณครู ครูดอยสวัสดีคุณแม่
เดี๋ยวผมจะเสียบลองเบิ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาลงอีกบ่ เอาลงอีกเนาะ นี่
อ๋ออยากรู้ใช่ไหมว่าลูกหนูเป็นไรถึงไม่ค่อยอยากรำเขาปวดเส้น เขาปวดเอวค่ะคุณอุไรคงศรี
ไม่ใช่
คุณอยากรู้มากเลยเหรอคะ
ไม่ใช่แล้วเขากินมาม่า
มาสวัสดีค่ะคุณมาดาม
ฟ้ามากินข้าวได้เมื่อวานนึงได้
ค่ะ ทำไมถึงอยากรู้จังเลยอ่ะ
มียายเมื่อวานนึงบ่ฟ้ามากินข้าวนะ
<laughs> ช่างพงเมายังไม่กินก็เมาได้
มาเอาเรื่องเมื่อคืนเนาะ
เมาแดดเมาแดด
น้องเฟืองกับน้องฟางจนไม่กลับ
มีอะไรกินข้าวบ้างคะมีอะไรกินข้าวบ้าง
มีคนกินข้าว
แอดแอนกินน้ำพริกเจ กินกับแตงโม กินกับสาหร่าย กินกับผักลวกผักจิ้ม
อ่ะหมักแตง
อ่ะ หน่อไม้ก็มี
อ่ะอันนี้มา
แล้วก็ทางนี้กินส้มตำ ส้มตำแล้วแกงอะไรแม่
แกงหน่อไม้ใส่ตีน
แกงหน่อไม้ใส่ตีนไก่ แล้วก็ ส้มตำใส่ปู เนี่ยค่ะ
สด
สดๆไข่ปูสดๆค่ะ แล้วก็มีข้าวเหนียวค่ะนี่ค่ะจกเอาพี่น้อง
กินตีนไก่ สามตีน
เมื่อนี้กับปูหน่อไม้ก็แก่แก่มันเขียวอุ้มลุมอยู่นะ
มันไม่หวาน
บอก
หน่อไม้หวาน
อิ่มแล้ว ไปเฮ้ยจ้ะ
มาหาของคุณแรงมาสั่น โอ
โอ้คนสีมาขึ้นไห้ลโอ้
คนเมื่อคืนหายไปไหนช่างพง
ไหล
เอาไปส่งโรงพยาบาลบ้าแล้ว
ขึ้นไหลแล้วขึ้นไหล
ส่งมาทางชลบุรีด้วย มาดามคนสวย
จ้าเอาอยู่บอก
<laughs> เอาอยู่บ่
รับเด้อเดี๋ยวขี่เครื่องบินไปหย่อนให้
<laughs>
จะอมค่ะ
หน่อไม้หวานเด้อพี่น้อง โอเคเก่ง น้องแอนกินเป็นแต่แซ่บเนาะจ้ะ
อันนี้ก็แกงหน่อ
ครับ
พักก่อนค่อยลุยต่อ
ไม้
นะคะคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปเพียงแค่นี้นะคะนี่คือภาพบรรยากาศ
แกงหน่อไม้ค่ะมาเด้อ
ยามตอนเที่ยงนะบ๊ายบาย